เจ้าไก่คู่ ไก่คู่จ้า มาหาหลวงปู่แต่เช้าเลยเนาะ รอกินข้าวเหรอคะ สร้อยเพชร สร้อยเพชรสีสวยขึ้นทุกวันทุกวันแล้ว สร้อยเพชรเกล็ดมณี น้องทองเล็ก เป็นเพื่อนด้วยกันดีด้วยกันนะ น้องทองเล็ก สร้อยเพชรเกล็ดมณี เอาแมวเหมียว แมวเหมียวหนาวกันไหมคะ หนาวกันไหม มารอกันนี่เลย มารอกันเยอะแยะเลยค่ะ แม่ผสมศรี แม่ผสมศรี ไพโรจน์ ไพโรจน์ เพชรดำน้อย เพชรดำน้อยจ้า สร้อยเพชร สร้อยเพชรเกล็ดมณี น้องเงินขาว ศรีสุดา พิกุลแก้ว บุญเรือง น้องบุญหลาย <laughs> บุญหลาย เจ้าเหมียวเหมียว เจ้าเหมียวเหมียว ดีใจกันใหญ่เลย ดีใจกันใหญ่เลย หลวงปู่กลับมาแล้ว เอา ใครมีอะไรจะรายงานหลวงปู่ไหมคะ โอ้ย แม่ผสมศรี แม่ผสมศรีถูกห้อมล้อมด้วยลูกๆหลานๆ อบอุ่นดีนะ อบอุ่นดีจังเลย บุญหลาย บุญหลายก็อ้วนขึ้นละ บุญหลายอ้วนขึ้นแล้ว ศรีสุดา <laughs> ศรีสุดา น้องทองเล็ก ทองเล็กก็โตขึ้นทุกวัน ทุกวัน ทุกวัน เพชรดำน้อย เพชรดำน้อย สร้อยเพชรเกล็ดมณี สีน้ำน้อย